เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมผมเราจะได้นั้นกันใน Terraria Expert Skyblock กันเช่นเคยนะครับผมนะที่จะมาทำอะไร นี่กูจะมาสู้บอสที่มีชื่อว่าบอสกำแพงไงล่ะเออตอนนี้กูมีที่อัญเชิญอยู่สองอันนะกูจะเล่นแบบจริงๆจังๆเลยไม่เล่นจริงๆจังๆกูน่าจะแพ้เอายากันลาวายาไอ้นี่แล้วก็ยาไอ้นี่มาสามอันเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ลงไปด้านใต้เลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมเอาถังไปตักเอาลาวาก่อนจริงๆไม่ตักก็ได้ละแค่เอาถังไปก็พอละมาเมื่อไม่นานนี่เออมีสาวมาจีบเออเขาเรียกว่าจีบได้ไหมวะดีมาบอกชอบกูเลยอันนี้มันใช่จีบไหมวะไอ้สัสสารภาพรักเออประมาณนั้นกูก็งงว่าเออไอ้เชี่ยคนแบบกูมีสาวมาจีบด้วยแล้วกูแม่งดียังไงไอ้สัตว์อันนี้กูอย่างงงเพิ่งมาถึงนรกแล้วนี่ดูนี่นี่กูต่อทางแบบโอ้โหโคตรยาวมากเลยสัตว์กูจะไปด้านขวาแบบสุดๆเลยก็แล้วกันนะทางนั้นถ้าเราไม่ตักลาวามันด้วยใช่ไหมเราฆ่าไอ้หานี่แล้วก็ตักลาวาจากมันก็ได้เนี่ยวิธีหาลาวาแบบฉลาดฉลาดคือกูสามารถหาลาวาได้เรื่อยๆไอ้เหี้ยเป็นไง การเล่นสกายบล็อกทำให้กูมีความรู้เกร็ดเล็กๆที่น่าจะตกหล่นในการเล่นเอาชีวิตรอดธรรมดาเออทำไมกูโง่เลยวะแบบนี้เป็นชาติเหอะมึงจะวิ่งเสร็จเนี่ยไอ้สัตว์มึงก็แค่ warp ไปทะเลก็แค่กระโดดลงมา ไอ้เหี้ยง่ายๆแค่นี้มึงทำเป็นเรื่องยากทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ลืมไปกูลืมปิดเสียงไอ้สัตว์เสียงมันอาจจะสะท้อนเมื่อกี้มันอาจจะเสียงแบบ เรียกว่ายังไงวะ เสียงซ้ำ เสียงแบบ เอ็กโคอะไรประมาณนั้นเออเสียงเกมแบบโอ้ มาสะท้อนโดนมาถึงแล้วเออง่ายกว่ากันตั้งเยอะไอ้สัตว์ แล้วกบกูมันกระโดดลงไปหาพก เอาไอ้เฮียนี่ดีกว่าพร้อมแล้วนะกินยาเข้าไปไอโยนลงไปวาเทใส่ไกด์ลงไปเฮีย โอเคแค่นี้ทีนี้เราก็จะใช้เป็นธนูนี่มึงอยู่สูงจังเลยไอ้เฮียมึงลงมาอีกดิไอ้สัตว์มึงจะอยู่อะไรสูงขนาดนั้นนะไอ้สัตว์มันต่ำเกินไปมองไม่เห็นมาเลยตอนนี้นี่กูเล็งบอสแล้วใช่ไหมจะเล็งโดนแล้วล่ะแม่งเลือดลดเรื่อยๆเลยเว้ยธนูพึ่งนี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้วไม่ได้ไม่ได้กูถึงความเร็วกูถึงเอาดีเอาดีวิ่งตามกูให้ทันดิไอ้โง่เอ็กเปิดแม่งไม่ได้เร็วเท่ามัสโอ้ยเฮียไม่ได้ละ ต้องแดบหนีด้วย ยิงให้โดนมันดิไอสัตว์ มันวิ่งมาจะถึงกูแล้วมันวิ่งมาจะถึงกูแล้ว มันวิ่งมาจะถึงกูแล้วมันวิ่งใส่กูแล้ว ยิงตายไอ้โง่ดีดกูมาสไกลเลยไอ้สัตว์เอ้ยไม่กอดอย่างแหลกเลยไอ้สัตว์ถ้าบอสเสร็จเนี่ยต้องรอมันเอ่อเปิด hard mode อีกแม่งอย่างสูงไอ้เหี้ยมึงอย่างสูงเลยตักรีบตัก เอาไอ้เหี้ยเด้งกูว่าแล้วไงไอ้สัตว์เอ้ย เอายังไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้ง ไม่เด้งขอเก็บถุงก่อนก็แล้วกัน ใจเย็นๆไอ้เหี้ยกูไม่ได้มีเวลามากไอ้สัตว์กูไม่น่าต่อต่ำขนาดนี้เลยไอ้เหี้ยบาชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ยให้โหลด hard mode เสร็จแล้วกูตายแน่ไอ้สัตว์ สวยได้ละ save ไอสัตว์เปิด hard mode เรียบร้อยกู save เลยไอ้เหี้ยนี่เราฆ่าบอสไอ้เชี่ยนี่ได้ละไม่ได้ยากเลยแค่ธนูผึ้งกูก็สู้ได้ easy มากอืมนั่นแหละสายดาบกูก็สู้ได้สายธนูก็สู้ได้แต่ที่ลำบากคือแม่งกูต่อต่ำเกินไปบอสแม่งอยู่โคตรสูงเลยไอ้เหี้ยจะโหลด map กูได้ไง map กูก็เป็น map โง่ๆเหมือนเดิมไหมไอ้เหี้ยต้องหาอะไรต่อปะจะมีแร่อะไรที่ทำให้กูหาแล้วมาขุดไอ้นี้ได้ปึ๊บ เปิดถุงมาเปิดถุงมากูได้เหี้ยเลยเนี่ยลืมไปกู stop เกมไอ้สัตว์นี่เป็นของสาย summon ไอ้สัตว์เอ้ยกูได้ปืนมาด้วยไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ให้แซ่กูมึงให้ summon มาเนี่ยไอ้ควย easy มากไอ้บอสนี่โคตร noob เลยไอ้เหี้ยแล้วเหลือสิ่งที่ต้องฆ่าเนี่ยมันเหลืออะไรบ้างวะเปิด hard mode น่าจะได้ของดีเพิ่มอยู่ไอ้เหี้ยนี่มึงขายนั่นไหมไอ้ของ summon นะต้น hard mode เราควรสู้กับอีเวนต์โอวันนะครับถ้ามึงมีเงินนิดหน่อยเรื่องนี่แล้วก็ไอ้นี่มาเป็นป้อมอะไรดีวะแล้วก็เอาเพชรไปวางใส่โอเคกูเริ่มสู้อีเวนต์ได้แล้วอีเวนต์นี้เราต้องใช้ป้อมปืนในการต่อสู้นะครับอีเวนต์ช่วงแรกๆมันก็จะแบบ easy นิดหน่อยแต่ถ้าช่วงหลังๆก็เริ่มลำบากแล้วคือเมื่อเราอัญเชิญอีเวนต์นี้มามันจะติดสถานะเอ่ออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะสถานะขุดไม่ได้เออนั่นแหละกว่าอีเวนต์จะจบเลยเราจะขุดไม่ได้มันโฉบหนักมากไอสัตว์มึงยิงกูทำควยเลยเนี่ยกูจะแพ้อีเวนต์ แพ้ป้อมแตกไอสัตว์เอ้ยแล้วพวกนี้ยังไม่หาย โอเคหายเรียบร้อยละได้สองเหรียญไอสัตว์ไม่คุ้มเลยพอแล้วสำหรับคลิปนี้จบกันเพียงเท่านี้จบไปเลยเย้บาย